ความสุขนั้นเป็นยอดปรารถนาของคนเราทุกคน ตรงกันข้ามกับความทุกข์ เป็นสิ่งที่คนเราไม่ปรารถนา ไม่ต้องการ แต่การที่เราจะรอดพ้นจากความทุกข์ได้นั้น สิ่งสำคัญก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่จิตใจของเรา หากเรารู้จักสร้างภูมิคุ้มกัน สามารถที่จะรับเรื่องราวต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดเป็นความทุกข์ใจ ความวิตกกังวลต่างๆได้ ย่อมสามารถที่จะบรรเทาความทุกข์หนักก็เป็นเบา เบาก็อาจจะสลายไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้เราพิจารณาถึงสิ่งต่างๆ ตรัสเป็นพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า ปุรานังนาภินันทยะ นเวขันติงนกุปเย หิยมาเนนโสจยะ อากาสังนสิโตสิยา แปลความว่า ไม่พึงเพลิดเพลินของเก่า ไม่พึงทำความพอใจของใหม่ ไม่พึงเสียใจในเมื่อของเก่าและของใหม่นั้นเสื่อมสูญไป และไม่พึงอาศัยอากาศ โลกธรรมคือสิ่งที่มนุษย์ในโลกทุกคนต้องประสบและต้องเผชิญกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตาม ก็ย่อมเกิดขึ้นแก่ตนจนได้ โลกธรรมที่คนเราต้องเผชิญนั้นคือ ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข และเสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทา ทุกข์ เกี่ยวกับโลกธรรมนี้ท่านแนะนำทางออกไว้เป็นหลักปฏิบัติสำหรับทุกคน เพื่อป้องกันมิให้เกิดความทุกข์ในเมื่อได้รับสิ่งเหล่านี้ ทางออกที่ท่านแนะนำไว้นั้นคือ หนึ่ง ไม่พึงเพลิดเพลินของเก่า หมายความว่า สิ่งใดที่ตนได้รับหรือมีอยู่แล้ว และเป็นสิ่งที่เรารักเราชอบ เช่น บุตรธิดา สามี ภรรยา ทรัพย์สมบัติ ยศศักดิ์เป็นต้น ก็ไม่พึงปล่อยใจให้ยินดีเพลิดเพลิน หรือหลงติดสิ่งเหล่านั้นจนเกินไป ไม่พึงสร้างความผูกพันจนเกินไป เพราะเมื่อสิ่งเหล่านี้มีอันต้องพลัดพรากจากไป จะเกิดความระทมทุกข์อย่างหนัก สอง ไม่พึงทำความพอใจของใหม่ หมายความว่า สิ่งใดที่ได้มาใหม่ก็ไม่พึงชื่นชมยินดี ผูกใจฝากใจไว้กับสิ่งนั้นโดยยึดติดว่าเป็นของตน เพราะเมื่อสิ่งนั้นมีอันเป็นไปก็จะทุกข์ระทมเช่นกัน สาม ไม่พึงเสียใจในเมื่อของเก่าหรือของใหม่นั้นเสื่อมสูญไป หมายความว่า เมื่อสิ่งต่างๆหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตน ซึ่งตนรักและหวงแหน มีอันต้องแตกหักเสียหาย หรือตายจากไป ก็ไม่พึงเศร้าโศกเสียใจจนเกินไป ต้องทำใจให้ได้ ต้องตัดใจให้ได้ มิฉะนั้นจะทุกข์ระทมคิดถึงร่ำไป สี่ ไม่พึงอาศัยอากาศ หมายความว่า โลกธรรมทั้งหมดนั้นมีลักษณะเหมือนกับอากาศ คือมีแล้วกลับไม่มี เป็นแล้วกลับไม่เป็น เปลี่ยนแปลง แปรปรวน กลับกลายได้ ทั้งไม่อาจยึดถือแน่นอนตายตัวลงไปได้ เหมือนกับอากาศที่ยึดถือเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ฉะนั้น ผู้ที่ยึดติดอยู่กับโลกธรรมจึงเท่ากับยึดติดอากาศ จะมีแต่ความว่างเปล่า มีแต่ความผิดหวัง การยึดติดอย่างนี้จัดว่าอิงอาศัยตัณหา ซึ่งลักษณะเหมือนอากาศ ใจความก็คือไม่ให้มีตัณหากับโลกธรรมทั้งปวงนั่นเอง กล่าวให้สั้นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมีขึ้นแก่ตัวเรานั้นไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ว่าเป็นเราหรือว่าเป็นของเรา แท้ที่จริงแล้วสิ่งต่างๆไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา แต่หมุนเวียนเปลี่ยนมือเป็นกรรมสิทธิ์กันไปเรื่อย ความยึดถือผูกพันอยู่กับโลกธรรมจนขาดสติสัมปชัญญะ ย่อมนำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจ ความเสียดายอะไรอาวรณ์อันเป็นตัวทุกข์โดยส่วนเดียว ลาภยศสุขสรรเสริญนำความยินดีเพลิดเพลินมาให้ก็จริง แต่ก็แฝงความระทมทุกข์ไว้ด้วย มัวประมาทเผลอตัวอยู่ ความทุกข์ก็จะจู่โจมโดยไม่รู้ตัว ผูกพันกับอะไรมากก็จะทุกข์เพราะสิ่งนั้นมาก ไม่ผูกพันกับอะไรเลยก็จะไม่ทุกข์อะไรเลย เพราะฉะนั้นการสร้างภูมิคุ้มกันต่อความทุกข์ก็คือการรู้จักสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอนิจจัง เกิดขึ้นในเบื้องต้นเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางและแตกสลายไปในที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้ ใจเราก็จะเกิดปัญญา ยอมรับความเป็นจริง ก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่จิตใจของเรา ที่จะต้านทานกับความทุกข์ได้ ขอเจริญพร